สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงวง kep1er นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับวงนี้อยู่มากๆเลย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึง2 member ในวงนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันมากเลยก็คือแชฮยอนนะคะกับมาชิโร่นั่นเองสำหรับมาชิโร่นะคะ เธอเนี่ยก็เป็นผู้แข่งขันทีมญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเหมือนว่าเธอเนี่ยก็มีประสบการณ์การเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีมาแล้ว ก็เลยทำให้กำแพงภาษาในเรื่องของภาษาเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเธอนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่สามารถสื่อสารภาษาเกาหลีได้ แล้วก็แชฮยอนเนี่ยนะคะ เธอก็ถือว่าเป็นอันดับที่1เลยนะคะสำหรับในรายการนี้แล้วก็มีกระแสพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆเลยนะคะสำหรับ2คนนี้นะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าพวกเธอเนี่ยมาจากการเป็นเด็กฝึกของค่ายยักษ์ใหญ่นะคะ อย่างแชฮยอนเนี่ยก็มาจากค่าย SM Entertainment นั่นเอง ส่วนมาชิโร่เนี่ยนะคะ เธอก็มาจากค่าย JYP Entertainment นะคะ ก็ถือว่าแบบหลายๆคนที่ได้รู้ถึงโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับตรงนี้มากๆเลยนะคะสำหรับแชฮยอนเนี่ยนะคะ เธอก็ฝึกอยู่ที่ SM Entertainment นะคะ ร่วมกับวง aespa นั่นเอง แม้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถแบบว่าได้เดบิวต์ร่วมกันกับวง aespa เนี่ย แต่ว่าเธอก็ยังเดินทางตามหาความฝันต่อนะคะ โดยการเข้าร่วมในรายการ Girl Planet 999 นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะกับมาชิโร่ เพราะว่ามาชิโร่เนี่ยก็ร่วมฝึกพร้อมกันเลยนะคะกับวง ITZY นะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ไม่สามารถ เข้าสู่แบบว่าการเป็นสมาชิกในวง ITZY ได้นะคะ รวมทั้งแบบว่าหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอ เพราะว่าก็มีรายการต่างๆนะคะ ที่เหมือนว่ามาชิโร่เนี่ยก็ได้ไปออกเหมือนกัน ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่คล้ายๆกันเลย เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยร่วมฝึกกับศิลปินไอดอลนะคะ อย่าง ITZY แล้วก็ aespa ที่ถือว่าโด่งดังมากๆเลยในตอนนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับแบบว่านิสัยของพวกเธอนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบใจดีมากๆ คอยช่วยเหลือเพื่อนๆเสมอเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น2คนที่แบบมีประสบการณ์ในการฝึกที่ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอาตรงนั้นเนี่ยมาแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ดีมากๆ อย่างแชฮยอนตั้งแต่ EP แรกๆเลยเนี่ยเราก็จะเห็นถึงซีนนางฟ้าของเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือเพื่อนๆในรายการตลอดเลย ไม่ว่าใครเนี่ยจะมีปัญหาตรงไหนก็จะคอยสอนคอยให้คำแนะนำ แม้ว่ากำแพงภาษาอย่างที่บอกไปเนี่ยจะเป็นอุปสรรคนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็สามารถ ช่วยเหลือเพื่อนๆได้อย่างดีเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบจิตใจดีแล้วก็นิสัยดีมากๆนะคะ จากการที่เราเห็นในรายการแฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชื่นชมตรงนี้ของแชฮยอนนะคะ แล้วอีกคนนึงนะคะสำหรับมาชิโระเนี่ยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าชื่นชมของเธอในด้านของการเป็นผู้นำนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลย แล้วก็สามารถแบบว่าบริหารจัดการทีมได้ดีมากๆนะคะ จนทำให้เธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น leader ในหลายๆ ครั้งใน mission ของรายการเลยนะคะ เธอก็แบบว่าคอยช่วยเหลือเพื่อนๆตลอดในรายการนะคะ แม้ว่าจะเป็นผู้แข่งขันทีมญี่ปุ่น แต่ว่าพูดภาษาเกาหลีได้เก่งมากๆเลยอย่างที่บอกไป เธอเนี่ยนะคะก็เลยแบบว่ามีการช่วยเหลือเพื่อนๆในทีมรวมทั้งเพื่อนๆในรายการนะคะ ในการซ้อมต่างๆ รวมทั้งการสื่อสารนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าได้ซีนที่ถือว่าดีมากๆนะคะ และแฟนๆเนี่ยก็เห็นถึงนิสัยของมาชิโร่นะคะ ที่ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่นิสัยดีมากๆนะคะ แล้ว2คนนี้เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าติด top 9 มาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่รายการเนี่ยเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีแบบว่าอันดับตกลงบ้างตามการประกาศผลด่วนต่างๆ ก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความสนใจกับเธอหลังจากที่คะแนนของทั้งสองคนเนี่ยตกลงมาจาก top 9 นะคะ ก็เลยพอแบบว่าวัน final ก็ทำให้คะแนนของเธอเนี่ยนะคะพุ่งสูงขึ้นอย่างแชฮยอนเนี่ยก็สามารถพุ่งขึ้นไปที่อันดับที่1เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น2คนที่แบบมีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบพวกเธอ นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของทั้งสองคนนะคะ ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือแบบมาจากค่ายใหญ่เหมือนกันมีนิสัยที่คล้ายๆกันอย่างนี้นะคะ หวังว่าเราเนี่ยนะคะก็จะได้เห็นถึงโมเมนต์มิตรภาพของพวกเธอในวง kep1er กันต่อไปนะคะ แล้วก็รอติดตามผลงานการเดบิวต์ของพวกเธอนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เหมือนกันของแชฮยอนแล้วก็มาชิโร่เนี่ยนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่เหมือนกันของสมาชิก kep1er คนอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ